เขาว่าไว้เต้นๆบ่ได้ดอกเขาว่า
บ่ได้ดอกแกงหน่อไม้ค่ะ พี่บางกับพี่อ่อนไปเอาหน่อไม้มาแกงกินเที่ยง แกงใส่กับผักหวาน ผักหวานปลาผักขะ ผักหวานปลาเตรียมแล้วเรียบร้อย อันนี้กับผักขะ
แต่ว่าน้ำมันแห้งมันก็ไม่ก็แห้งมันหลาย
จ้าอันนี้กับผักหวาน
ย่อมัน
มันแต่ยอดงามๆค่ะ เก็บมาจากทง
น้ำเต็มหม้อของเขาจะเห็นว่า
นี่ค่ะ อันนี้ก็รอให้หน่อไม้เดือดดีๆก่อนค่ะ น้ำแกงเดือดดีๆก่อน
วันนั้นก็ตรงนี้ก็เก็บแล้วบ่ บ่ ยอดมันสูงสูงสูงเขาว่าให้เก็บแล้วนะเขาว่าให้มันเป็นแบบงานเนาะ เก็บน้อยเอาโอ้โห เขาว่าให้มันแตกนั่น เจ้าอ่ะคนนี้
แกงหน่อไม้
ให้เรียกว่านี่เด็ดก้อนนี่มัน
แกงกินเที่ยงค่ะฮ้อนๆ
เราต้องพอทีนี้นั่นอีกก้อนมันเด็ดยอดยอดไงมันจะที่แรก มันเป็น มีหมองไว้อย่างเดียวต้องไปตลาดชุมชนบางที่เขาเฮ็ดไว้รถแอม
ค่ะ ตอนนี้ก็เอาผักใส่แล้วเนาะค่ะเนาะผักหวาน ผักหวานปลาผักคะ ใส่แล้วเรียบร้อย
เอามากลาง
อ่า ปรุงรส แล้วก็สิเด็ดพากันกินแล้วค่ะ
ไปเห็นแล้ว
ใส่ปลาร้าไปอย่างแล้วเนาะ
คือที่เอาไว้
ใส่ปลาร้าแล้วค่ะ ปลาร้าเกลือผงนัวใส่แล้วเรียบร้อย
ถ้ารถไปขายก็คือจังรถเป็นคอกมันยังเป็นเที่ยวเขาก็เอาเที่ยวละห้าร้อยคนนี้
เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ หาไปกิน เอาน้ำมาแบบ ค่ะพอแล้ว ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย ไปใส่หลังกินเลยค่ะว่าเป็นหยังกินเลยปิ้งปลาส้มตำโอ้ปลาให้ผู้เฒ่าตีเอออ่ะ โอ้ยอ่อนปิ้งให้มันบอก
อืม
ปลาอัน
ยังไม่ได้หรอก
ปลาแดดเดียว
ปลาแดดเดียว ปลาขาว
มันเกิดขึ้นในที่เท่าสิ
เยลรถด้วยสนะ
บ่เห็น เป็นในสีเทาแล้วมั้งไง มันเป็น ตะปูติปีอยู่
อืมที่ไฟใหม่มันน่ะ แต่สะอ่อนค่ะเจ้าไปเบิ่งไว้สิเจ้าค่อยมันพักกันไปเอา
มันสูง ไปลงแต่น้ำแบบนี้บ่งงนี้มึง
น้องเล่นกินข้าว
มันเป็นตาหน้าหิน
นี่ยายเฒ่า
เหยียบพลาสติก
ยายเฒ่าว่ากันกินข้าวแกงหน่อไม้ แซ่บบ่ยายอะแซ่บบ่แกงหน่อไม้แซ่บบ่น้ำมันนะจำน้ำ
แซ่บค่ะแกงน้ำไม่ไหมเคยที่ว่า
อืม หน่อไม้ไฟใหม่แล้วมันเกิดเป็นนอง แม่นบ่ เป็นแหนงแล้วแม่นบ่
โอ้ ทั้งนอนทั้งแหนง
อืมแต่สอดแต่สฝนตกสิมันสิบ่เกิดอีกหรือเปล่านะ
อืมเห็นไหมเห็นไหม
อืม
อันนี้
แต่ว่าหน่อไม้แซ่บอยู่ได้ย้อนน้ำแซ่บๆ
เป็นไง
อืม
เป็นไง มันสุกๆถอยๆแท้
แกง
เมื่อฟัง
ตัวใจตัวใจจัง
ฟังฟังเด้อ
เอาไหม
นี่เลยค่ะ
แซ่บน้ำกันด้วยค่ะ
อืม
เสียทีบ่มีลูกโดด
เอาย้อนก็ไปหามาใส่อยู่
กูบ่ลงเอา ลงไง
ยันเรียกตาใส่
ไปเรือถือปอบลิ้นกินดิ
ที่ก้อยมันบ่ล่ะ
หลุดหลายนะอ้วน ถามมาก่อนไหม
มองหาพ่ออยู่
แจกกินเนี่ยไป ถูย่างกู
เบิ่งเพิ่นสาวเจ้า
มันก็เฮา
ไปทางไหนก็ ไม่รู้เรื่อง
ดำกินกัน อืมมันนั่นได้ได้แบบอืมอ่อนด้วย อืมว่าว่าหันมันอ่อนพูด
เอ้ยอีปิงกินหัวอาหารอีปัง
อ้าว นี่
กินกับปังด้วย
อืม
น้องปิงกับน้องปังแย่งอาหารกัน
ปังหัวซ้ายละอิ่ม
อืม
แม่ก็จะไปเบิ้งมันอย่างเดียวนะ
เอามันกินอืมให้มันตังตั้งโต
เอามันกินเนี่ย
เอาจ้ะ เออถามคุณนายชมก่อนนะเขาได้บ่หรือบอกก็
เขาก็ไปเอาละหรือ สวนสันนิลาสันบัดบ้านเอาขยะไปขายก่อน
พอน่ะแปลเขาอยู่รุ่นรักที่มั่ม เอาแต่แปลเอาลูกสาวย้อนทำมานางสังสิ
อืม
ก็ไปไงท้องมันจังไหนก็ง่วงมันจะที่แล้วก็จุงจุ
กินแกง
เนาะสู
พูดจักอ่ะ
หน่อไม้
เป็นแต่ย่านเนาะเลย
มีของฝากค่ะแกงอึ่งปิงโอย่างอึ่ง
เออกำลังจะคาดเลย เอา
ย่างอึ่งค่ะ
ถือว่าอิ่มหรือเขาสามคนนะ สี่คนนะอย่าเท่านี้เขา
ฟังไม่เห็นแม่เหรอลูก
พออยู่หรอก
ฮะ นี่บกไผ่กิน
มาอย่าบางยับคืบมาให้พี่ก้อยเขาหัน